ท่าฟรีสไตล์ก่อนนะอ่ะ พร้อมไปเลย1 2 3ไป้า อ่ะกลับกบเลย กบกบกบ
เดี๋ยว ลืม
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลย โอเคก็เรียนกี่ชั่วโมงละ
ฮะ
เรียนกี่ชั่วโมงละ
นี่น่าจะสี่
4 ชั่วโมง เนาะสี่ชั่วโมงได้กบ ได้ฟรีสไตล์เหลือท่าผีเสื้อเนาะกำลังขึ้น
เมื่อกี้ ตรงกลาง ท่าอะไรวะ กบนี่มันทำยังไง
เออ งงใช่ไหม
ไปจำกับไอ้ผีเสื้อ
เออประจำฟรีสไตล์ นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชั่วโมงหน้าขึ้นท่าผีเสื้อเต็มร้อย
ครับ
นะโอเค